You're like a mountain I cannot climb, an ocean too deep to find. We only got one chance to take a barrier that we can break. Tonight is the
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาลองขับ รีเจนแมน สองร้อยซีซี นะครับ ก็เป็นรถ สองร้อยซีซี คลาสสิกนะฮะ เดี๋ยวจะไปทดลองขับดูว่าจะเป็นยังไงครับ เพราะว่ารุ่นนี้ก็มันมันมีเบรกคู่นะดิสเบรกคู่นะ แล้วมีหกเกียร์ หกเกียร์ speed ด้วยนะฮะ แต่อัตราการเร่งรอบรอบจะดีไหม เพราะรุ่นนี้เช้าเช้าช่วงเช้าเช้าสตาร์ทติดยากมากนะ เพราะว่ามันเป็นระบบคาร์บูเรเตอร์นะฮะ ต้องดึงโช้คสตาร์ทบิดนะฮะ ให้เครื่องมันอยู่ตัวแล้วก็บิดนะฮะ เพราะว่ารุ่นเนี้ยบอกตรงเลยนะ เป็น เป็น เป็นเกือบทุกคันนะ มือหนึ่งนะ สตาร์ทติด ซื้อมาก็สตาร์ทเช้าเช้าติดยากเหมือนกันฮะ บอกตรงเลย ต้องดึงโช้คขึ้นก่อนฮะ พอสักพักหนึ่งก็เอาโช้คลงก็สตาร์ทติดง่ายแล้วนะฮะ ใครที่ขับรุ่นนี้ก็ ก็เตรียมใจไว้ตรงนี้หน่อยนะฮะ <laughs> แต่ก็ขับดีนะฮะ รู้สึกว่าอัตราการเร่งดีดีนะฮะ สองร้อยซีซีนะฮะ เดี๋ยวเราไปขับยาวๆกันดูเลยนะครับ รุ่นนี้จะมีหกเกียร์นะฮะ หกเกียร์นะครับ แล้วก็ไอ้ ไอ้ไมล์ดิจิตอลจะเป็นวงกลมนะ วงกลมอยู่ข้างบนเล็กๆหน่อยนะฮะ สามารถเปลี่ยนสีได้นะฮะ ก็มีประมาณหลายสีอยู่นะฮะ ถ้านั่งขับก็รู้สึกจะหมอบๆหน่อยฮะ เพราะว่ารุ่นนี้แฮนด์มันจะต่ำหน่อยฮะ มัน มันเหมือนกับรถอะไรสักอย่าง คลาสสิกเนี่ย คลาสสิกแต่มันหมอบหน่อยนะฮะ หมอบแล้วขับมันก็สไตล์มันคือหลังอาจจะค่อมนิดนึงนะฮะ แต่ด้วยความสไตล์ของมันก็ดูดูเท่นะ เท่อีกแบบนึงฮะ ในแนวคลาสสิกนะฮะ อยู่ที่คนชอบนะฮะ แต่ผมขับรู้สึกว่าจะหมอบหน่อยนะ เพราะว่าแฮนด์มันต่ำนะฮะ แต่การวิ่งรอบรอบรอบได้นะฮะ เพราะว่าแต่เครื่องเครื่องนี้จะมีเสียงหน่อยนะ เป็นรุ่นนะ รุ่น GPX รุ่นนี้บางทีมันจะมีเสียงนิดๆ ไม่รู้เสียงอะไรนะ แต่ก็วิ่งดีนะฮะ เวลาขับเวลาบิดอะไรก็วิ่งดีนะฮะ ไม่มีไม่มีปัญหานะฮะ มันเป็นอาจจะเป็นสเต็ปเครื่องมันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เป็นรถรุ่นมินิไบค์นะมินิไบค์สัญชาติไทยนะฮะ สัญชาติไทยนะครับมือหนึ่งตอนนั้นในปี สองพันสิบแปด นะฮะเป็นปี หกสอง ไม่แน่ใจประมาณนี้ฮะในปี หกสิบแปด นะฮะราคามือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น หกหมื่นแปดพัน กว่าบาทนะฮะ หกหมื่นแปดพัน กว่าบาทนะฮะในราคามือหนึ่งกับสั่ง สองร้อยซีซีนะฮะรถ GPX Legend Man สองร้อยซีซี เป็นรถสัญชาติไทยนะฮะ แต่ก็ขับดีนะฮะในการวิ่งเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันคุ้มกับราคาเงินนะฮะมันไม่แพงมากนะฮะแต่มันก็วิ่งโอเคเลยนะฮะ แต่ถ้านั่งต้องก้มนิดนึงนะฮะให้เป็นแนวสไตล์คลาสสิกนะฮะ ถังน้ำมันจะบรรจุอยู่ที่ สิบสอง ลิตรนะฮะ แล้วก็ระบบระบบโช้คหน้าเป็นโช้คหัวกลับ upside down นะฮะเป็นโช้ค upside down แล้วก็ดิสเบรกคู่นะฮะปั๊มสูบคู่สองจานนะฮะจานข้างซ้ายกับข้างขวานะฮะ โดดเด่นสไตล์โดดเด่นคือเป็นเบรกปั๊มปั๊มคู่นะฮะ คือเบรกได้นิ่มมากนะฮะนิ่มนวลมากนะฮะชอบตรงนี้ฮะจุดเด่นของมันฮะตรงนี้เลยนะฮะที่ผมขับนะฮะ ที่ราคามือหนึ่งมือหนึ่งนะฮะผมบอกบอกราคาผิดไปฮะเพราะว่าราคามือหนึ่งอะฟันธงอยู่น่าจะอยู่ประมาณ หกหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะฮะอยู่ประมาณนี้คร่าวๆนะฮะเพราะว่าไม่ใช่หก หกหมื่น ต้นๆนะฮะน่าจะเป็น หกหมื่น ปลายๆนะฮะ หกหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะฮะ ก็ก็จะ เจ็ดหมื่น พอดีนะฮะ เหลือแค่ สองพัน เองฮะก็ครบ เจ็ดหมื่น นะฮะมือหนึ่งนะฮะกับรุ่นนี้นะครับ น้ำหนักตัวรถตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณร้อยน่าจะคร่าวๆนะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบกรัมได้ฮะประมาณนี้ฮะ ก็ถือว่าไม่ค่อยหนักมากเท่าไหร่นะฮะ กำลังเหมาะมือนะครับ แบบที่เริ่มต้นขับรถบิ๊กไบค์เลยทีเดียวนะฮะตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดี สองร้อยซีซีนะฮะ แต่เกียร์รู้สึกว่ามันจะแข็งไปนิดนะกับคลัตช์นะฮะคลัตช์มันจะแข็งไปหน่อยฮะเพราะว่ารุ่นนี้มันมันเป็น ออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ ก็ลองหาวิธีแก้ว่าได้จะเปลี่ยน เปลี่ยนสายคลัตช์ใหม่ฮะลองดูคลัตช์จะนิ่มขึ้นอาจจะเปลี่ยนสายคลัตช์ใหม่ พยายามถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อยๆนะฮะเกียร์มันอาจจะนิ่มขึ้นนะฮะประมาณนี้หรือเปล่านะ คันหน้าไบกี้น้อยขับ พี ซี เอ็กซ์ นะขับชิลเลยทีเดียวนะฮะ รถก็ยังไม่ค่อยติดมากนะฮะตอนนี้ฮะตรงนี้จะเป็นเส้นที่ไปปทุมธานีนะฮะ ออกลำลูกกานะฮะ แล้วก็จะเข้าไปที่อะไรนะ ปทุมธานีลำลูกกาไป ไปถึงสระบุรีนครนายกนะเส้นนี้นะ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่อะไรนะ เลยเซ็นทรัล เดอะเอ้ยเลยเดอะมอลล์บางแคมานะฮะ ก็ตรงเข้าไปที่ปทุมธานีนะ ขับคันนี้รู้สึกได้นะ การรู้สึกของผมนะคือว่าเกียร์เนี่ยมันแข็งนะฮะ แข็งกับคลัตช์มันแข็งนะฮะ จริงๆนะฮะ ผมบอกได้เลยว่ามันมันเป็นอย่างนี้นะฮะ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะฮะ เพราะว่ามันมันก็เป็นเกือบทุกคันเลยนะฮะ กับรุ่น GPX นะฮะ คือว่ามัน ต้องเปลี่ยนคลัตช์ใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจฮะ หรือว่ามันเป็นแค่บางคัน ผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมขับมาเกือบทุกคันเลยนะฮะ เพราะว่าสึกคลัตช์มันแข็งไปหน่อยนะฮะ คือว่าในความคิดเห็นผมนะฮะ แต่กับราคานี้ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะฮะ มันไม่ได้แพงอะไรอย่างที่คิดนะฮะ มันถูกนะฮะ มันถูกกับ สองร้อยซีซี ราคาไม่ถึงแสนนะฮะ สองร้อยซีซีนะ ก็เป็นรุ่นที่ตอบโจทย์ได้เหมือนกันนะฮะ เพราะรุ่น Legend Man ตัวนี้ สองร้อยซีซี มันเป็นระบบระบายความร้อนด้วย oil cooler นะฮะ oil cooler นะฮะ ไม่มีหม้อน้ำนะ วันนี้แดดไม่ร้อนนะฮะ ฟ้าจะครึ้มๆหน่อยนะฮะ ช่วงนี้จะก็ก็จะเย็นแล้วฮะ เพราะว่ามันเป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วฮะ ก็คงไม่มีแดดแล้ว ขับสบายหน่อยฮะ รถไม่ติด ก็คลิปนี้มาทดสอบขับ GPX Legend Man สองร้อยซีซี นะฮะ ทดสอบกัน แบบว่าเอาแบบ รู้เลยนะฮะ ว่าเป็นยังไงครับ คือว่า ผมในการขับขี่ของผมนะฮะ ตัวนี้เป็นหนึ่งสูบนะ หนึ่งสูบ หนึ่งสูบ ร้อย เอ้ย หนึ่ง หนึ่งสูบอะ แบบสี่ สี่จังหวะนะ หนึ่งสูบ สี่จังหวะ หกเกียร์นะครับ แต่เวลาการเลี้ยวมันรู้สึกมันจะวงกว้างไปนิดนึงนะ เพราะว่ารถมันยาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ แต่ แต่การเลี้ยวการอะไรเนี่ย อืม รู้สึกว่ามันกว้างไปนิดนึงหรือเปล่า ในความรู้สึกผมนะฮะ เพราะว่าแฮนด์มันกว้างไปหน่อยหรือเปล่า แต่เรื่องเบรกนี่ผมว่ามันหนึบดีนะ เบรกอยู่ อยู่เลยฮะ คือเบรกเนี่ยใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ ระบบเบรกกับระบบโช้คนี่รู้สึกว่ามัน มันบัดดีนะฮะ ได้อยู่นะฮะ กับราคานี้นะฮะ แต่ข้อเสียมันก็มีตอน ตอนสตาร์ทเช้าๆมันติดยากนะ ต้องดึงโช้คขึ้นนะ โช้คขึ้นมันเป็นระบบคาบูนะ เพราะมันติดแล้วมันก็ติดเลยนะ ติดยาวนะฮะ เขาต้องดึงโช้คขึ้นหน่อยฮะ ต้องสตาร์ทแล้วบิดหน่อยนะเช้าๆนะฮะ รุ่นนี้ รถมีโซ่ดูแลรักษาไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะฮะ กับออโต้นะฮะ ออโต้บางทีดูแลเยอะเหมือนกันนะฮะ การดูแลของมันก็มีทั้งชุดข้างสายพานเม็ด ยัน ต่างๆ ลูกปืนแข้งเฟืองท้ายต่างๆ มันก็จุกจิกอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่แลกกับการที่ขับสบายนะฮะ แต่รถมีโซ่เนี่ยมันก็ดูแลง่ายนะฮะ ดูแลง่าย บางทีรถมีโซ่เนี่ยแรงอาจจะไม่ตกเท่ากับ รถสายพานนะฮะเวลาขี่ระยะยาวนะฮะ รถโซ่เนี่ยแรงไม่ตกเพราะว่า ผมลองขับมากับตัวแล้วนะผมความรู้สึกผมนะครับเพราะว่าความรู้สึกแบบอื่นคนอื่นผมไม่รู้นะแต่รู้ว่ารถมีโซ่แรงอาจจะไม่ตก การดูแลก็ง่ายกว่านะฮะคือหยอดน้ำมันโซ่อย่างเดียวนะหยอดน้ำมันโซ่ แล้วก็เวลาโซ่หย่อนโซ่อะไรก็ตั้งได้ตั้งได้เราจะเห็นทันทีว่าเวลาโซ่โซ่หยุดโซ่หลุดอย่างเงี้ยเราก็สามารถมองเห็นได้นะคือ ถ้าสายพานหย่อนหรือสายพานขาดไม่สามารถมองเห็นได้นะฮะ คือเราต้องใช้ความรู้สึกนะฮะ เพราะรถสายพานเนี่ยเวลามันจะสั่นๆตื้อๆเท่ากับว่าสายพานมัน มีส่วนใกล้จะขาดแล้วนะฮะคือว่าบิดไม่ไปมันตื้อๆอืดๆสั่นๆนะฮะเหมือนกับว่าสายพานใกล้จะขาดนะก็ควรไปเปลี่ยนนะฮะดีที่สุดนะถ้าไม่เปลี่ยนถ้ามันขาดมาเนี่ยอันตรายฮะล้อล็อกได้ฮะล้อก็จะล้มได้นะฮะ แต่โซ่เนี่ยมันจะหลุดเรารู้ทันทีนะเพราะว่าเรามองเห็นนะฮะมองเห็น อ่าอันนี้เรื่องหนึ่งสำคัญนะฮะการดูแลรถนะฮะคือ น้ำมันเครื่องหมั่นถ่ายบ่อยๆนะฮะถ่ายทุกเดือนฮะทุกทุก สองพัน โลยิ่งดีนะฮะ แล้วก็คาร์บูเรเตอร์นี่ก็หมั่นล้างคาบูฮะจะได้วิ่งแบบ เรียบๆนะฮะ คาร์บูเรเตอร์นี่ต้องต้องล้าง ล้างสัก ห้าเดือนหนหนึ่งก็ได้ฮะห้าเดือนหนหนึ่งหรือว่าไม่ ไม่ก็ล้างปีละครั้งก็ได้เอาที่แบบสบายใจแต่อย่าขาดการล้างคาบูบ่อยๆนะคือพยายามล้างปีหนึ่งครั้งหนึ่งอะประมาณนี้ยิ่งดีนะ รถมันจะอยู่ได้นานก็ควรรักษานะฮะควรรักษารถนะฮะ ก็ไม่ใช่ว่าของใหม่มาของเก่าไปของใหม่มาของเก่าไป คือรักษาไม่เป็นซื้อขับอย่างเดียวแล้วก็ขายทิ้งนะ บางทีคนรักรถจริงๆเนี่ยเขาจะรักษารถนะฮะคือ รู้จักรักษารถรู้จักอะไรนะฮะมันจะทำให้รถอยู่ได้นานจริงๆนะฮะ จะได้ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนรถบ่อยๆนะฮะจะได้ประหยัดเงินได้เยอะเลยนะฮะ บางคนซื้อรถมาใหม่ๆเลยมือหนึ่งนะครับบางทีใกล้พังน้ำมันเครื่องไม่ถ่ายเลยสายพานไม่เปลี่ยนเลยนะฮะ ขี่ขี่ไม่ถึงปีก็พังแล้วนะฮะลูกติดมั่งอะไรบ้างนะฮะเพราะว่าน้ำมันเครื่องไม่ถ่ายอะไรไม่ถ่ายเลยนะบางทีนะ ก็ขายทิ้งซื้อใหม่อีกอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะบางทีนะ ก็หมั่นหัดรู้จักเรียนรู้รักษารถให้เป็นนะฮะมันจะอยู่กับเราได้หลายปีเลยทีเดียวนะฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายมาทดลองขับ Legend Man สองร้อยซีซีนะครับก็ ขับดีนะฮะก็ก้มหน่อยนะรถทุกนี้อาจจะก้มหน่อยนะฮะแล้วก็คลัตช์จะแข็งหน่อยนะฮะเกียร์ก็จะแข็งนิดๆนะฮะ แต่การวิ่งก็อะไรก็โอเคฮะดีใช้ได้นะฮะ ก็ถือว่า ราคาไม่แพงตอบโจทย์ได้ดีนะฮะกับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมาให้รับชมกันก็ฝากติดตามในช่องช่อง YouTube ผมครับต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาไปท่องเที่ยวกันนะครับไม่รู้ยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนงั้นก็ลองติดตามดูก่อนนะเดี๋ยวมีคลิปลงไว้เรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ